แม่น บอกเขมรไปเลยนะครับนับแต่เวลานี้ต่อไป จะไม่ยอมให้ใครรุกรานอธิปไตยของไทยอย่างเด็ดขาด หากใครรุกรานเข้ามาจะปฏิบัติการอย่างเฉียบขาด ยังไม่ได้ล้อมรั้วลวดหนามเรารู้อยู่แล้วแนวรั้วเราอยู่ตรงไหนเขตแดนเราอยู่ตรงไหนมันลุกล้ำเข้ามายิงเลยครับ ยิงเลยครับ แล้วดูซิว่ามึงจะกล้าแหย่มเข้ามาไหม แต่เรายิงด้วยอาวุธปืนเล็กมันโต้ตอบอยู่แล้วมันโต้ตอบครับเราปั๊บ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 ไปเนี่ยมันก็สวนปั๊บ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 มาอัด RPG มาคราวนี้ก็ปืนใหญ่เริ่มขึ้นปืนคอเริ่มขึ้นเครื่องบินต้องบอมเลยคลิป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  ทำภายในวันเดียวครับยันบ้านฮุนเซนเลยคลิปไป แล้วหลังจากนั้นจะมีประเทศที่3ลงมือคุยหยุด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 ให้คุยกันนะครับแต่มึงตายยกโคตรไปแล้ว นะครับทหารมึงตายหมดไปแล้วอาวุธยุทโธภัณฑ์โดนทำลายหมดไปแล้วไอ้ฮุนเซนตายไปแล้ว หลังจากนั้นก็คุยกันครับเราก็ครับครับ มันต้องเอาอย่างนั้นครับ แม้ไม่รู้เรื่องแล้วครับ เตรียมติดระเบิดไว้ให้หมดเลยเครื่องบินรบของเรานะครับ ประจำทุกลำเลย ฝูงบินเลยนะครับ ไปพร่ำเพรื่อไม่ได้ครับไปหลายเที่ยวไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าแม่เขา สู้ไม่ได้แล้วยังจะไปไปทีเดียวเลยฟาดขึ้นหมดแม่งทุกฝูงบินเลยคลึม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  บิงโก้นะครับ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกหยุดหยุดหยุดให้เจจากันนะเราก็ค่อยเจจาอีกทีนะครับ ตอนนี้ไม่เจจาแล้วที่มาเล ไม่เจจาแล้ว เราจะไปเจจาที่สหรัฐอเมริกาเลยก็เกรงใจประธานาธิบดีทรัมป์นะครับไม่นั้นผมไม่คุยนะครับคนนี้ไอ้เหี้ยอยากไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ ต้องจบตรงนั้นต้องจบ นะฮะ จบ แม้นั้นจะไปเจจาที่จีนก็ได้ครับ ไม่แล้วประธานอาเซียนทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ประธานอาเซียนทำอะไรไม่ได้ ไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยา ไปเจจาที่จีนก็ได้ครับบอกเราพร้อมจะไปเจจาที่จีนครับไปที่ใกล้ๆประเทศไทยก็ได้เหนือ คุนหมิงก็ได้ไปเจจาที่คุนหมิงก็ได้ จะเป็น ส่วนที่สัญญาคุนหมิงยกเลิก MOU 4344 อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะไปโต้เถียงกันมันก็บอกมันใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 เราบอกใช้แผนที่ต่อหน้า50,000ให้จีนตัดสินไปเลยนะครับเพราะจีนกำลังจะให้เครื่องบินรบเรามาตั้ง10 ลำนะครับจีนกำลังโกรธเขมรอยู่ กำลังจะกระทืบเขมรอยู่ นะครับไปเจรจาที่จีนนะครับให้จีนตัดสิน นะครับ แล้วไม่ต้องเข้ามาแล้วครับไอ้สมาคมอาเซียนอาเซียนอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นแผนการของอเมริกาที่จะไปต่อต้านจีนนะครับ จะรวม ไอ้ สมาคมอะไรแม่นมาฟาดกันเองไทยกับเขมรมาฟาดกันเอง ไม่เห็นมีศักยภาพเลย จริงมันชี้แจงชัดเจนแล้วว่าเขมรมาลุกรานดินแดนไทยยิงใส่บ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาล มันต้องส่งกำลังที่ สมาคมอาเซียนส่งทหารมาคนละ 5,000 5,000 5,000 ไปกระทืบกัมพูชาสินะครับ ไม่เห็นทำอะไร นะครับไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับ มันต้องพึ่งตัวเราเองแล้วนะครับต้องพึ่งตัวเราเองแล้วนะ เราต้องพึ่งตัวเราเองนะครับ และเวลาชาวบ้านเขาต้องอพยพอีกครั้งนะ เงินเนี่ยต้องแจกแบบเขาทำบุญวันเกิดเลย รถไทยมาก็แจกค่าน้ำมันเข้าไปเลยพัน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 คันละพันนะครับเอาไปแปะแม่งที่กระจกไปเลยก็ได้นะครับ กล้องวงจรปิดมันมีอยู่แล้วว่ารถเข้ามากี่คัน รถเข้ามาพันคันก็แจกคันละพันนะครับ แล้วจะให้เบี้ยเลี้ยงเขาก็ได้เขาไม่ได้ทำมาหากินนะครับ ให้เป็นค่าดำรงชีพไอ้งบฉุกเฉินอะไรเนี่ย นะครับให้เขาไปวันละ300 300ใครไปอยู่ศูนย์อพยพก็ให้เขา300 300นะครับเบิก แต่อย่าไปเอาผู้ว่าที่แม่น เขาให้ไป100 ล้านเบิกแค่50,000นะครับ ให้ไปนะครับ แล้วเขาจะไปซื้อกินเองก็ได้นะครับ พี่น้องชาวอีสานเขาอยู่ได้ เดี๋ยวเขาก็ไปหุงข้าวเหนียว แนวหลังก็ส่งข้าวเหนียวไปนะครับเขามีมะละกอไปก็ตำส้มตำกินกับข้าวเหนียวเขาอยู่ได้ให้เขาวันละ300เลยนะครับ ในเมื่อ รัฐบาลไม่สามารถไปคุ้มกะลาหัวเขาได้ เขาเดือดร้อนก็ต้องเข้าศูนย์อพยพเนี่ย ให้300นะครับเด็กๆไม่ต้องให้กันนะครับแต่เด็กเนี่ยมันก็ต้องกินนมกินอะไรนะ มา ท่านคิดให้เร็วหน่อยนะครับมาเนี่ยนะครับ แม่นป่านนี้ยังไม่ซ่อมบ้านให้ชาวบ้านเขาเลยมั้ง นะครับ ถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้ครับ จะอพยพเนี่ย100,000 คน ให้คนละ300เป็นเบี้ยเลี้ยงนะครับ แล้วท่านไป ซื้อข้าวกินกันนะ และท่านไม่ต้องกลัวครับ คราวนี้ไม่ต้องลำบากให้ท่านไปจัดข้าวกล่องให้เขา จัดข้าวกล่องเดี๋ยวท่านกินข้าวหัวคิวกล่องละ20 บาท10 บาทอีก เดี๋ยวมันจะมีคนแถวนั้นนะครับทำร้านข้าวแกงใส่รถเข็นไปขาย ไอ้300เนี่ยเขากินเองครับ ข้าวจานละ20-30 บาทวันหนึ่งเขาก็ใช้แค่100 บาท3 มื้อนะครับมีน้ำกินขนมไอตรงไอติมแม่นมีขายนะครับคนไทย เดี๋ยวไปขายกันเต็มเลยครับไม่ต้องกลัว ทั้งรถพุ่มพวงไปเขาหุงหากินกันอยู่ตรงนั้นนะครับมาเนี่ยนะ แต่นี่ไปเขาก็ไม่ได้เงิน รายได้เขาไม่มีบางคนรับจ้างรายวันบางคนคนแก่ เขาก็ต้องรอข้าวกล่องที่ท่านมาแจก ข้าวกล่องจะไปแจก ท่านทำข้าวกล่องไปแจกนอกจากผู้รถพระราชทานที่อาหารจะดีมีคุณภาพเพราะมึงไม่กล้ากินหัวคิวกับ โรงครัวพระราชทาน นะครับชาวบ้านที่ใจบุญเขาเอาไปช่วย มันพอบ้างไม่พอบ้างมันมีคนตั้ง 3,000 เขาเอาไปแค่100 กล่อง บางคนก็ต้มไข่ไปให้บางมันถึงมี ผู้ว่าไข่ต้มนะ เขาไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วได้แต่ถ้าจะตัดปัญหานะนับจำนวนคนเลยว่ามีเท่าไหร่ นะครับ และแจกไปเลยคนละ300ต่อวันแจกไปแจกไป แจกไปนะครับ แจกไปนะครับตัดงบที่จะไปทำโน่นทำนี่อะไรก็ได้ครับมันมีภาวะอย่างนี้ แจกไป แจกเข้าไป และไม่ต้องไปห่วงเรื่องอาหารการกินเลยเดี๋ยวเขาซื้อกินเองได้ครับ บางคนอยากจะประหยัดเงินเก็บเงินนะครับ วันหนึ่งก็ข้าวเหนียวปั้นเดียวผมวันนี้ก็กินข้าวเหนียวครับเนี่ย ทั้งวันก็กินข้าวเหนียวห่อเดียวเนี่ย แล้วซื้อหมูทอดมา ขีดหนึ่งก็แค่นั้นชีวิตมันก็อยู่ได้ไปวันนึงก็เก็บเงินได้อีก250กว่าบาทนะครับ เราเซตจำนวนได้อยู่แล้วครับผู้อพยพเท่าไหร่ นะครับเซตจำนวนได้อยู่แล้ว และไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ศูนย์อพยพด้วยถ้ามันแออัดวัดไหนก็ได้ เข้าไปขออาศัยวัดนะ พระท่านจะใจดี มาม่ามั่งปลากระป๋องมั่งโอวัลตินอยู่ที่วัดนะ ท่านเจ้าวาด ท่านก็จะเมตตาเอามาให้ญาติโยมกินนะครับ นอนศาลาวัดนะครับเตียงมุ้งอย่างเดียวครับ มุ้งที่วัดจะไม่มีนะครับหมอนก็มีเสื่อก็มีนะครับมีผ้ากำม้าไปผืนหนึ่ง มันใกล้จะเกิดอีกแล้วนะใกล้จะอพยพกันอีกแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็10 กว่าวัน10 กว่าวันนะ ถ้าเป็นผมผมทำครับ ผมทำครับ ผมไปเจอ เมื่อวานไปเจอหัวหน้าพรรคการเมืองอยู่2 พรรค ผมบอกถ้าผมเล่นการเมืองนะ ผมรู้ว่าบ้านชาวบ้านเนี่ย5 จังหวัดเนี่ยที่ไหนโดนทำลายและเขามีฐานะยากจนนะ ผมจะให้พรรคผมเนี่ยไปช่วยซ่อมให้เลย ทำให้ทันที ทำท่ามกลางเสียงระเบิด ทำให้ทันทีนะครับ ใช้เงินพรรคทำครับ ส่วนเลือกตั้งท่านจะเลือกไม่เลือกท่านก็คิดเอา สุดแท้แต่ท่านแต่ผมทำทางให้ชาวบ้าน บ้านไหนรวยก็ให้เขาซ่อม รองบหลวงแม่นช้าครับ นะครับ คิดกันไม่ทัน ในหลวงพระองค์ท่านยังห่วงราษฎรของพระองค์ท่าน ให้บ้านพระราชทาน รับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผมเห็นอวดร่ำอวดรวยกันนักหนานี่คนนั้นก็มีตั้งเท่านั้นคนนี้ก็มีตั้งเท่านี้ ไม่เห็นจะรับราษฎรที่มันทุกข์ยากเพราะ ศึกสงครามไปเป็นคนไข้จ่ายค่ารักษาให้เขาเลยนะครับ ผมไม่อยากว่า